สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่อยากเจอหน้าลูกชายใจจะขาดหลังหอบผ้าไปอยู่กับสะใภ้เชื่อโดนของนางประภารัตน์ศรีอนงค์หรือป้าโออายุหกสิบสองปีร้องอยากเจอหน้านายคุณวุฒิศรีอนงค์อายุยี่สิบแปดปีลูกชายหลังแยกออกไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางสาวลลิตาจินตารุณหรือมะลิอายุยี่สิบเจ็ดปีทิ้งผู้เป็นแม่ไปโดยไม่เหลียวแลไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็ตัดขาดการติดต่อย้ายที่อยู่อาศัยโดยไม่แจ้งจนทุกวันนี้ผ่านมากว่าหนึ่งปีทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะคิดถึงแต่ลูกชายเพียงคนเดียวที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่แบบเบาะจนเติบโตส่งเสียเล่าเรียนจนจบชั้นปวส ป้าโอเล่าทั้งน้ำตาอาบหน้าว่าหลังจากที่สามีเสียชีวิตซึ่งเป็นช่วงที่ตนเองตั้งครรภ์ลูกชายได้หกเดือนตนต้องลำบากเลี้ยงดูเขามาอย่างดีในฐานะแม่ทำให้มีความผูกพันกับลูกชายคนนี้มากเมื่อเขาโตขึ้นเวลาที่เขากลับจากโรงเรียนเขาก็จะเข้ามาหอมแก้มและกอดแม่ตลอดแต่เมื่อสามปีก่อนลูกชายได้รู้จักกับนางสาวลลิตาหรือมะลิและพาแฟนสาวมาอาศัยอยู่ที่บ้านด้วยตนก็รักฝ่ายหญิงเหมือนลูกแท้ๆแต่ในระยะหลังตนรู้สึกว่าลูกชายมีอาการเหม่อลอยและหลงไหลในตัวแฟนสาวคนนี้มากตนจึงเอารูปลูกชายและแฟนสาวไปให้พระเกจิในจังหวัดนนทบุรีดูซึ่งอาจารย์ก็แจ้งว่าลูกชายของตนโดนมนต์เสน่ห์กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งตนได้เอาผ้าถุงคลุมหัวลูกชายปรากฏว่าลูกชายทำตาเขียวใส่แต่คอกว่าอย่ามาทำแบบนี้นะคิดว่าโดนของเหรอจากนั้นในวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกห้าทั้งสองคนก็ได้หอบเสื้อผ้าออกจากบ้านออกไปเช่าบ้านอยู่กันเองแถววัดสวนแก้วย่านบางใหญ่ตนเองก็รู้สึกเสียใจเพราะรักทั้งสองคนไม่น้อยไปกว่ากันตนจึงได้ชวนญาติไปเยี่ยมลูกชายแต่ครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ยอมให้ลูกชายออกมาพบตนยอมเพียงให้พูดคุยผ่านรั้วเท่านั้นตนได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญขอให้ลูกชายออกมาข้างนอกเพื่อจะขอกอดให้หายคิดถึงตนจึงเปิดประตูบ้านเข้าไปทางครอบครัวฝ่ายหญิงก็ตะโกนไม่ให้เข้ามาก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาเอาตัวตนออกไปและแจ้งข้อหาบุกรุกโชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เอาความแล้วพูดให้ตนฟังว่าลูกชายอายุยี่สิบปีกว่าแล้วไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาหรอกปล่อยเขาไปเถอะหัวอกคนเป็นแม่เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ถามว่าจะตัดใจได้ไหมเพราะตนก็มีเพียงแค่เขาที่เป็นลูกชายคนเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ